ได้บัตรเชิญอะเขาบอกว่าเฮ้ยแต่งเจ็ดศูนย์มา
นี่
แม่งนี่ แต่งอยู่คนเดียว
เมียผมเหมือนกัน
อะไรนะ
ครับพี่ ช่วยโปรโมทหน่อย
เผื่อเรื่องหน้ารับรับแทน
เออแล้วคู่ไหมอ่ะ
รับแทนแล้วเดี๋ยวสามีมาเป็นผู้จัดการ
ใช่ครับ ไปเป็นนักแสดงนะ
เอามามามาค่ะสามสองหนึ่ง ค่ะอาพี่วิกกี้วันนี้มาให้กำลังใจ ค่ะภาพยนตร์โดยเนี่ยพูดอะไรคนเดียว
เราภาคสองต่อไปไหมครับ
เล่นด้วย
เล่นด้วย ดีไหมดีไหมครับ เออซ้อมบทกันอะไรเงี้ยโพสต์เหมือนเรานี่ทันเช็คได้เลยนะ
เป็นคู่ซ้อมมีไหมคะ เออ เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบอะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็ดีหมดแหละครับ
แล้วพาดูตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะ ผู้จัดการคุยง่ายไหม
ครับผมใช่ฮะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซว
นางเอกพูดจริง
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
นิ่งเลย
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้วมีสื่อมาสัมภาษณ์เลย
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะเอาจริงๆแล้ว
เออในคลิปในแบบ
ในคลิป
vlog อะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เออเออว่ะ
เออ
อามีแล้วแต่รวมๆแล้วหนึ่งปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิตแต่งงาน
เออ
ดีครับดีครับมันใหม่มากทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้องต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบ
อืม
สำหรับ มือใหม่อย่างเราสองคน
อืม
คือแบบ ถามยี่สิบไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่เคยเห็นพี่พี่เวียอ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
เอาสิ
ก็แบบ นี่ไงก็แบบ
เออ
อยากได้แบบสมมติอยากได้อะไรก็จะแบบ ใช่ไหมฮะ
อ่า
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหม
เออ
อันนี้มันไม่ได้ไง
ต้องขอ
มันต้องเอาเงินไปใช้แล้วก็มันจะมีประโยชน์ไหมเธอมันจะ
เออเออเออ
ได้ดูแลไหมแล้วเธอจะได้ใช้จริงๆหรือเปล่า
เออ
ตอนนี้มันมันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
เป็นครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้องต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไร ต้อง
เออ ศึกษา